สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตำแหน่งของเจ้ากระต่าย Warp Trotter ภายใน map ของHerta Space Station หรือ map แรกของตัวเกมเลยนะครับ เจ้ากระต่าย Warp Trotter มันสำคัญยังไง เจ้ากระต่ายตัวนี้นะครับ มันจะให้เพชรเรา 60 เม็ดถ้าเรากำจัดมันได้นะครับ ก็สำหรับตัว Warp Trotter เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันใน map Herta Space Station ก็จะอยู่ใน map Base Zone 1 ตัว Storage Zone 1 ตัว แล้วก็ใน Supply Zone 1 ตัวนะครับ สำหรับเจ้าตัว Base Zone นะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยก็จะให้วาร์ปมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เดินเข้ามาที่ห้องโถงด้านซ้ายมือนะครับ ก็รีบกำจัดเจ้ากระต่ายนะครับ เจ้ากระต่ายเนี่ยพอเข้าในฉากต่อสู้แล้วมันจะเริ่มไล่ skill นะครับ ถ้าเกิดมันไล่ skill Scare ก็จะมีเวลา 2 turn ในการที่จะกำจัดเจ้ากระต่ายนะครับ สามารถเบรกเพื่อ หยุด skill ของตัวกระต่ายได้นะครับ ถ้าเกิดไล่ skill Run ก็จะมีเวลา 1 turn ในการเบรกของเจ้ากระต่ายตัวนี้ หรือว่าถ้ามันใช้ skill Escape เมื่อไหร่ก็คือมันจะหนีออกไปทันทีนะครับ ก็เท่าที่ผมตีมา 3 ตัวเนี่ยมันจะไล่ Scare ก่อนเสมอ นะก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะไล่ตัวอะไรนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า มันหนีไปได้นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ คุณสามารถโหลด map ใหม่ได้นะครับ ก็คือเปลี่ยน map อะเปลี่ยน map แล้วก็ วาร์ปมาใหม่ได้นะครับ ตัวกระต่ายเนี่ยมันจะ spawn ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วิ่งมาตีใหม่ได้นะครับสำหรับตัวที่2นะครับจะอยู่ใน storage zone นะครับผมก็รู้สึกจะอยู่ตรงนี้นะอยู่ห้องนี้นะครับผมก็ให้เราวาร์ปมาที่ตัว outside of control center วาร์ปซ้ายสุดนะครับถ้าตาม minimap ก็เดินลงมาด้านล่าง มันจะอยู่ในห้องนี้นะครับรู้สึกจะอยู่แถวเนี้ยก็รีบวิ่งเข้ามาตีนะครับรู้สึกตัวนี้มันจะหนีไวนิดหนึ่งแล้วก็สำหรับอีกตัวหนึ่งอยู่ใน supply zone นะครับก็ให้วาร์ปมาที่ตรงนี้นะ spare part warehouse วาร์ปซ้ายนะครับวาร์ปกลางมั้งถ้าผมจำไม่ผิดวาร์ปกลางนะครับกระต่ายเนี่ยจะอยู่ห้องนี้นะครับอยู่ห้องนี้เลย รู้สึกมันจะล็อกไว้นะตอนแรกนะครับ ก็ให้เดินมาเปิดนะครับ ก็เดินตรงมาแล้วก็ จะเห็นห้องใช่ไหมเนี่ยก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ มันจะมีกระต่ายซ่อนอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ก็รีบวิ่งเข้ามาตี อันนี้ก็จะเป็นกระต่ายทั้งหมด 3 ตัวใน map Herta Space Station นะครับ ก็ตีจะได้เพชรตัวละ 60 เม็ดก็อย่าลืมไปตีกัน และนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดภายในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ